Uhm. มไม่มีปัญหาที่ว่าบทบาททวงของคนรีตกตามราคาไม่ได้เรื่องอะไรเนี่ยนะแล้วก็ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเรือเราอาจจะตัดเอาไปทำหมวกโดมไมได้ไหมคือหนูเดี๋ยวเราความคุยเหมือนว่าพี่อยากให้ทพูดคือหนึ่งพี่จะพูดกว้างกว้างไปทั้งป่าด้วยแล้วก็ทีนมึงก้นหินมาตกลลุมคาแล้วเขากลับไปดึงได้ได้ได้ เกษตรนะคะรวมอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับัวเรอท่าน,นเกษตรทุกท่อนะคะหนอง่วงค่ะสวัสดีค่ะเรามีการสวัสดีค่ะหลายหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะหรือว่าเอ๊ะนี่คือใครนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังได้รู้จัก อันนี้เป็นแตงโมเป็นมมป่าแตงโม,ใช,มใช่ฮะเป็นป่าแตงโมก็คือเป็นพืชอายุสั้นที่เราปลูกก่อนที่จะปลูกกล้วยเดี๋ยวระยะนึงปรเก็ตแตงโมเสร็จแล้วพุกเนี่ยเดี๋ยวเอากาบหรือเราอาศัยพึ่งพากันระหว่างแตงโมที่เขาว่าฉีดยาเยอะๆะเนี่ยของเราไม่มีปา่าหญ้าซึ่งมแมลงก็จะมากินหน้าด้วยเขาธรรมชาติที่พึ่งพาอาศัยกันถ้าเกิดว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแตงโมนี่มันหวานอร่อยมากพืชเขาก็รู้นะเขา

ไล่ในพืชนะคะหนูไม่ได้ใช้ยาค่ะที่อําเภอหนองม่วงนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาค่ะแล้วก็มีพื้นที่แปลงเกษตรเขียวเาอุ่มเลยนะคะเราก็คือมาอยู่กับท่านเกษตรนะคะประเด็นที่เราจะพูดคุยเทุกาให้่วนรวมคะกทอนใช่ที่หัวหน้าบอกเอเอาแยกเลแยกเลยกระทอนไม่โปกกระทอนอีกอันหนึ่งอุเหลือเยอะเลยนะคะเนี่ย ให้ไปนตีต้นกระท้อนเลยใช่พี่เขาอยากได้มุมสูงจากต้นกระท้อนลงมาข้างอ่ะใหญ่มากยิ้กขโมยเหรอใช่ตัวเดี๋ยวพี่จัดลูกนี้นี่ก็จะใส่แตงโมบ้างตอนแรกใส่แตงโม